สวัสดีครับผมมาพบกับผมอีกครั้งนะครับกับวิษณุไป Mentality นะฮะก็วันนี้ก็จะมารีวิวเจ้า IM Corona เนาะเป็นไฟแช็กที่ใช้สำหรับจุดไป โดยเฉพาะเนาะก็ ไฟแช็กตัวเนี้ยคือมันเป็นไฟแช็กจุดไป เลยนะไม่ต้องอาศัยการโมให้ไฟมันเฉียง ไฟเนี่ยมันออกเฉียงเองนะฮะมันทำมาจากโรงงานก็โดยมีท่อของมันเนี่ยที่มันเป็นจุดแล้วไฟออกด้านเฉียงนะ ก็ ผมก็จะมาเล่า เกี่ยวกับการใช้งานของมันคร่าวๆโดยประมาณนะฮะก่อนหน้านี้เคย ได้ ลองซ่อมลองใช้ลองรื้อระบบภายในของมันมาดูทั้งหมดแล้วนะฮะก็ มีความรู้สึกว่าโอเคแหละใช้ได้ดีนะแล้วก็มันมี temper ติดมาให้ด้วยนะ แต่ว่าส่วนตัวของผมแล้วเนี่ยผมไม่ชอบมันมากๆเลยเกี่ยวกับ องศา ของไฟเนาะแล้วก็ขนาดท่อของมัน ก็เลยไม่ค่อยสนใจสักเท่าไหร่ในการใช้งานนะเพราะว่า ปกติแล้วเนี่ยองศาของมารูแมนเนี่ยไฟเนี่ยมันจะออกเฉียง ฝั่งนี้นะมันจะเฉียง ไปอย่างนี้ ไฟมันจะเฉียงประมาณนี้นะครับมันจะไม่ตรงแบบนี้นะ ไฟเปลวไฟมันไม่ตรงแบบนี้มันจะเฉียงออกแบบนี้ซึ่ง เวลาจุดเนี่ยข้อมือมันจะค่อนข้างต้องเดาหน่อยว่ามันเฉียงเท่าไหร่นะมันจะไม่จี้ตรงอย่างนี้มันต้องพลิกอะแต่ก็คือว่า ข้อดีของมันเนี่ยเวลาไฟเฉียงออก ด้านนี้เนาะเรื่ององศาไฟเนาะ เวลาเราจับเนี่ยเราไม่ต้องสมมุติเวลาเราจิ้มอันนี้เป็นโบใช่ไหม เวลาเราจิ้มเนี่ยส่วนใหญ่เราต้องพลิกข้อมือเนาะญี่ปุ่นเนี่ยเขาละเอียดอ่อนเนาะเขา เซตให้มันเอียงตามข้อมือเราเนี่ยแหละจากที่เดานะแล้วลองใช้งานมันมาเนี่ย ก็พอปรับตัวสักพักเนี่ยการเฉียงอย่างเงี้ย ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะแต่ว่า มันต้องเดาเอานะครับว่าคุณจะเฉียงสักเท่าไหร่จะนอนตรงนี้ก็ไม่ใช่จะตรงตรงนี้ก็ไม่ใช่ มันจะเฉียงประมาณนี้นะฮะ ถ้าไฟแช็กส่วนใหญ่ของผมเนี่ยมันจะออกตรงเลยนะเราจะเซตองศาไฟตามระนาบของเจ้าตัว body ของไปนะฮะ ซึ่งเป็นเหตุให้ผมไม่ค่อยชอบเจ้าตัว นี้สักเท่าไหร่ในระยะแรกนะครับเพราะว่าไม่อยากจะซื้อมันมาใช้เพราะว่ามือหนึ่งมันแพงมากก็ประมาณสัก 4,000 รุ่น standard นะตัวดีๆขึ้นมาหน่อยนะมีลงมีลายมีสีที่ดีก็อยู่ประมาณ 6,000 up ขึ้นไปนะ ไม่รวมค่าส่งเนาะ ก็มันถือว่าเป็นไฟแช็กที่ค่อนข้างแพงถ้าซื้อมือหนึ่งมานะฮะ ส่วนเวลานั้นก็จะเป็น ถ้ามือสองในไทยก็ประมาณ 3,000 กว่าบาทก็ ก็ผมมีความรู้สึกว่ามันยังแพงอยู่แล้วก็สภาพไม่ค่อยดีด้วยนะ แล้วก็มาได้เจ้าไฟแช็กของคุณโอซามะเนาะก็เป็นไฟแช็กที่ เรียกง่ายๆ new inbox แล้วก็แกก็ set up มาค่อนข้างดีพอสมควรนะ ก็ ราคาถูก <laughs> ก็เลยเอามาลองใช้ดูนะครับ ใช้ไปใช้มา สุดท้ายก็ไม่ไหวก็ต้องมานั่ง ทำ tuning เองนะเกี่ยวกับไฟนะ ไฟเนี่ยผมให้ ลมมันแรงเนาะ เนี่ยไฟ มันก็จะเล็กกว่าเดิมแล้วก็จะค่อนข้างพุ่งกว่าเดิมนะ ค่อนข้างพุ่งกว่าเดิมเล็กและพุ่งกว่าเดิมซึ่งเวลาเซตองศาเนี่ยไฟมันจะไม่เลียมันจะไม่เลอะเทอะไปที่อื่นเพราะว่า ตัวเดิมเนี่ยไฟมันค่อนข้างใหญ่เวลาถูกลมเนี่ยเหมือนแรงส่งมันน้อยมันก็จะเป๋ๆปัดๆพอมาทำเป็นรูเล็กก็ถือว่าโอเค แล้วก็ถอดรื้อทั้งหมดใหม่เลยเนาะเกี่ยวกับวาล์วเกี่ยวกับอะไรเนี่ย ทำใหม่ เจ้าวาล์วตัวเนี้ยมันจะมีปัญหาอยู่นะฮะคือแก๊ส ไฟแช็กรุ่นมารูแมนตัวเนี้ย โอแมนเนี่ย โทษทีโคโรนาโอ้ยใช้เยอะ โคโรนาตัวเนี้ยจะมีปัญหาอยู่ที่ว่าถังแก๊สมันใหญ่นะครับ ทั้งหมดนี้เป็นถังแก๊สทั้งหมดนะครับข้างในเป็นแค่ทองเหลือง system ทั้งหมดเวลาจุดไม่มีอะไรซ่อนเข้าไปในถังแก๊สนะมันมีแค่ตัวโม่ถอดฝาออกมาคือระบบมันอยู่ที่หัว ระบบมันไม่มีซ่อนอยู่ภายในนะครับก็ทำให้เก็บแก๊สได้เยอะ ปัญหาของการเก็บแก๊สได้เยอะก็คือว่าแรงดันนะ แรงดันมหาศาลมากกว่าแก๊สทั่วๆไปเพราะฉะนั้น เวลาจุดในสภาพอากาศต่างๆเย็นร้อนหรือเอามือจับอุณหภูมิสูงขึ้น ไฟมันก็จะค่อนข้าง ไม่ค่อยนิ่งนะฮะอันนี้เป็น character ของตัวมันเพราะฉะนั้นมันไม่นิ่งอยู่แล้วการปรับจูนก็ค่อนข้างสำคัญมากๆนะครับตัวนี้นะฮะ จะบอกเพื่อนๆว่าถ้าอากาศเย็นนะไฟมันจะค่อนข้างพุ่งแรงกว่าปกติ นะจะยาวขึ้นถ้าอากาศร้อนไฟมันแรงดันมันสูง มาวาล์วมันจะถูกอัดแล้วก็ไฟมันก็จะสั้นลงนะครับ ตัวนี้มีวาล์วอัตโนมัติ2ชั้นนะครับมันไม่ใช่ เขาเรียกไขออกมาแล้วจะเจอวาล์วเลยนะก็คนที่ซื้อมาเนี่ยเวลาทำเนี่ยต้องมีอุปกรณ์พิเศษนะ ไม่สามารถใช้ไขควงธรรมดาถอดออกมาได้นะมันจะเป็นบล็อกพิเศษของมันตระกูลนี้ถ้าไปยี่ห้อดีๆดันฮิลนะ โคโรนาแล้วก็อื่นๆนะมันจะมีกระเดื่องวาล์ว2ชั้นด้านในนะครับแล้วก็การปรับจูนเนี่ย ค่อนข้าง ยากหน่อยแล้วก็ตัวผ้าฝ้ายอุดเจ้าตัวเร่งหรี่เนี่ยต้องเปลี่ยนใหม่เลยนะ ไม่สามารถใช้ผ้าฝ้ายเก่าได้นะผ้าฝ้ายเก่ามันตายตัวไปแล้วเนี่ยเวลา อุณหภูมิของแก๊สที่มัน หดหรือขยายตัวเนี่ยผ้าฝ้ายตัวนั้นนะเอาไม่อยู่มันจะทำให้ไฟที่ยืดหดๆแล้วก็เวลาจุดไฟเนี่ยจะน่ารำคาญพอสมควรนะครับ นี่คือข้อเสียของมันนะต้องล้าง นะแล้วจูนถอดมาล้างใหม่ นะล้างท่อล้างระบบใหม่ทั้งหมดเลยนะฮะ ก็ set up เสร็จแล้วแล้วก็เช็คไม่ให้มันรั่วด้วยนะฮะ ตัวนี้จะมีปัญหาอยู่ที่ว่าแรงดันสูงมากนะจะสูงกว่า แก๊สทั่วๆไป เยอะเลยน่าจะมี2เท่าได้แหละเพราะว่ามันเก็บแก๊สได้เยอะ พอแรงดันสูงเนี่ยถ้าจุดตรงไหนมีปัญหามันจะซึมหรือรั่วเลยนะครับโดยเฉพาะที่หัวนะที่หัวก็คือว่าถ้าตัวกดขัดหรือตัวกดปิดไม่ดีหรือว่าวาล์วอุดปิด วาล์วตรงนี้เวลากดลงไปเนี่ยแล้วมัน หยุดเรียก วาล์วด้านในปิดไม่ดีหรือว่าเขาเรียก ยางโอลิงยางปิดวาล์วเสื่อมเนี่ยมันก็ จะปิดไม่อยู่นะครับจะปิดไม่อยู่เลยถ้าคุณเต็มแก๊สเต็มเนี่ยมันจะไหลออกกดปิดยังไงก็ปิดไม่อยู่ต้องแต่งต้องทำใหม่ให้ดีนะครับ อันนี้ก็จะบอกว่าเพื่อนๆมือสองที่จะสนใจมือสองซื้อมาเนี่ยผมบอกได้เลยว่า ค่อนข้างจะ มีปัญหาแน่นอนครับจบ ไม่ง่ายนะจบไม่ง่ายนะถ้าเราจะอัดแก๊สให้มันเต็มผมบอกเลยว่าจบไม่ง่ายส่วนใหญ่ก็ ที่เขา test มาเนี่ยก็อย่างที่ผมเคยบอกทุกคลิปเขาจะแค่เช็คจุดติดรั่วไม่รั่วเนี่ยก็คือว่าแก๊สกระป๋องไม่ได้กระป๋องใหญ่มากนะครับ ส่วนวิธีของผมคือถ้าจะเช็คชัวร์ก็คือว่าเอาแก๊สกระป๋องใหญ่อัดให้แบบเต็มๆเลยแน่นๆเลยนะแล้วก็ ยอมเสีย เวลาล้างหน่อยก็คือจุ่มลงไปในน้ำเลยจุ่มไปในน้ำแล้วก็รอเวลาสักประมาณสัก5 นาทีนะดูว่าจะมีฟองน้ำขึ้นไหมถ้าไม่มีฟองน้ำขึ้นแม้แต่เม็ดเดียวก็แสดงว่าไม่รั่วนะครับ ไม่รั่วพอเช็คไม่รั่วเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องถอดพวก หัวพวกอะไรเนี่ยแล้วก็พ่นพวก WD ล้างคราบน้ำไล่น้ำไล่ความชื้นออก แล้วก็ ประกอบเข้าไปใหม่นะก็คือว่าจะต้องเสียเวลา2ครั้งคือจุ่มน้ำลงไปแล้วก็ยกขึ้นมาถอดล้างนะฮะแต่วิธีนี้เป็นวิธีที่ชัวร์ที่สุดที่จะทราบว่าไฟแช็กคุณรั่วหรือไม่นะวิธีอื่นไม่ทราบได้เลยนะ จะเป็นการเอา ฟองน้ำมาแต้มบางๆในแต่ละจุดอันนี้มันไม่ค่อยจะ make sense เท่าไหร่นะเราไม่รู้หรอกว่ามันรั่วจุดไหนนะบางครั้งมันรั่วที่ตัวถังก็ได้นะมันอาจจะไม่ได้รั่วที่ตำแหน่งใช้งานปกตินะ พอเช็ครั่วเสร็จแล้วเนี่ยตัวนี้เป็นตัวที่สมบูรณ์ของผมแล้วผมรื้อมาแล้วก็ใช้มาในระยะหนึ่งผมทำข้อมูลไว้กับเพื่อนๆนะครับ ใครที่จะซื้อตัวนี้ IM Corona มาใช้เนี่ยมันใช้ได้ ส่วนตัวผมใช้ได้12วัน จุดไปวันละ 5-6 โบนะฮะโบหนึ่งก็ประมาณ 5-6 ครั้ง โดยเฉลี่ยแล้วเติมแก๊ส 1 ครั้งจุดได้นะจุดได้ 350 ครั้งถึง 400 กว่าๆนะ400 กว่าครั้ง ก็จะเป็นข้อดียิ่งยวดสำหรับผมเลยนะฮะสำหรับเพื่อนๆที่จะต้องไปต่างประเทศหรือขึ้นเครื่องบินนะไปทำธุรกิจหรือ ไปท่องเที่ยวหรืออะไรก็ตามเนี่ยถ้า ใช้ไฟแช็กตัวนี้คือคุณจบนะคือคุณเติมให้เต็มนะตัวนี้ตัวเดียวมี temper ให้ด้วยพกไปตัวเดียวคือแต่ต้องชัวร์นะว่ามันไม่รั่วนะ ก็คือจบเลยสามารถอยู่ได้ ถ้าคนสูบวันละโบเนี่ยก็ ผมก็12 ก็คูณ 5 เข้าไปเนาะ60 อยู่ได้ 60 วัน ถ้าวันละโบอยู่ได้ 60 วัน ก็สบายๆไม่ต้องกลัวว่ามันจะหมดเลยจุดได้ตามสบายนะ ที่ผมบอกก็คือว่าไว้เอาไปขึ้นเครื่อง <coughs> เพราะว่าทำไมไฟแช็กส่วนใหญ่ทั่วไปนะไม่ว่าจะเป็นดันฮิลก็ตามนะที่คนชอบใช้บ่อยๆหรือว่าเป็นใน system ของ ตัวนี้เจ้า ที่ผมใช้เป็น โอบ มารูแมนเนาะคือตัวเนี้ยถังแก๊สมันอยู่แค่นี้เองเนาะถังแก๊สอยู่แค่นี้เอง ข้างบนเป็นระบบทั้งหมดถังแก๊สอยู่แค่นี้มันเติมแค่นี้ดูนะ ถังแก๊สมันแค่นี้ <laughs> นะแต่เนี่ยมันมีเกือบ3เท่านะ ตัวเนี้ยถ้าจุดแบบ จุดมั่วจุดทั่วจุดแบบสูบปกติอย่างที่ตัวนี้สูบภายใน12วันน่ะตัวเนี้ยจะอยู่ได้แค่ประมาณ4วันเท่านั้นนะ4วัน คือผมมีปัญหาคือผมชอบตัวนี้มากเวลาไปต่างจังหวัดเนี่ยเวลาจุดเนี่ยก็ต้องตั้งใจจุดรอจังหวะลมดีๆนะฮะถ้าตั้งใจจุดรอจังหวะลมดีๆจุดวันละ2โบอยู่ได้7วันนะถ้าไม่รั่วไม่ซึมนะไม่ซึมนะอยู่ได้7วัน ตัวนี้12วันนะ วิธีที่ผมวัดคือ12วันคือมันสามารถอยู่ได้อีกพอสมควรแหละแต่ว่าพอไฟมันเริ่มยาวขึ้นออกไปมันแสดงว่าแรงดันมันเริ่มตกมากจนมันดันแก๊ส ตัววาล์วมันไม่ถูกดันไฟมันก็เลยยาวออก ก็ผมก็เลยเซตไว้ที่12วันนะ อันนี้วันละ 5-6 โบนะถ้าวันละโบก็60วันอยู่ได้สบาย นี่คือข้อดีของเขานะแล้วก็อีกข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวเติมเนี่ยเป็นตัวเติมแบบเขาเรียกว่า ตัวเติม standard เพื่อนๆไปหาซื้อที่เติมที่ไหนก็ได้นะเติมนะก็คือต่างจากมารูแมนที่มันใช้ได้ดีแหละแต่ตัวเติมก็ไม่ใช่ standard นะเป็นพิเศษแล้วต้องพกอะแดปเตอร์ไปด้วย ถ้าไปต่างจังหวัดก็ต้องไปหาซื้อแก๊สเพิ่มถ้าไปเมืองนอกก็จบกันยาวนะจะยากหน่อย คือถ้าไปเมืองนอกเนี่ยเวลาซื้อแก๊สเนี่ยมันคุยยากนะ ฝรั่งเศสอิตาลีเยอรมันพวกเนี้ยจีนมันญี่ปุ่น จะหาซื้อแก๊สไฟแช็กมันยากนะฮะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือเป็นปัญหาในการเดินทางขึ้นเครื่องบินนะฮะเพราะว่า ขึ้นเครื่องบินเป็นบ้านเราหรือว่า international เนี่ยไม่สามารถเอากระป๋องแก๊สขึ้นไปได้นะตัวนี้ก็เลยมีปัญหาเวลาเดินทางอันนี้ ผมก็ได้ตัวนี้มาแล้วก็พร้อม temper ด้วยนะ temper มันมีความยาวประมาณ 3.5 เซนนะถ้าโบลึกกว่านี้ก็จะค่อนข้างใช้งานลำบากนะท้ายๆโบนะท้ายๆโบแต่ก็ถือว่า อย่าคิดเยอะนะฮะก็คือมันมีไว้ temp ก็ถือว่าโอเคมากแล้วนะมากแล้วสำหรับส่วนใหญ่ก็ เต็มที่4มิลสู้ไหวพอเคลียร์ๆจับๆได้นะ4มิลก็40มิลลิเมตร4เซนลึก4เซนใช้ได้นะ อ่ะ ที่ผ่านมาก็คือ ขีดจำกัดเงื่อนไขและข้อพิเศษของมันแล้วก็ข้อพิเศษอื่นๆของเจ้าไฟแช็กตัวนี้นะครับไฟแช็กตัวนี้เป็นไฟแช็กที่จุดติดง่ายที่สุด เท่าที่ผมใช้มานะเป็นร้อยๆตัว นะไฟแช็กที่เป็นระบบ เขาเรียกว่าโม่ขีดไฟจุดติดง่ายมากเพราะว่า ระบบกระเดื่อง ของมันนะฮะตัวเจ้าประกายไฟที่ให้เนี่ยนะ เนี่ยเจ้าตัว รูร่องประกายไฟเนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะพอเวลามันกระเด็นออกมาเนี่ยสะเก็ดไฟเด็นออกมาเนี่ยไอ้เจ้าตัว รูแก๊สเนี่ยมันอยู่ตรงนี้พอดีดักอยู่พอดีนะเพราะฉะนั้นเขี่ยกึกเดียวเนี่ยมันก็ติดแล้วนะแม้ว่าจะลมแรงก็ตามนะ แต่เจ้าตัวอื่น เป็น system อื่นที่เขาเรียกว่าหัวจ่ายแก๊สเนี่ยอยู่หน้านะมันอยู่ด้านหน้าไอตัวจุด ตัวขีดไฟนะ มันก็จะทำให้ประกายไฟเนี่ยกระเด็นออกมาในช่วงประมาณกลางๆนะแต่ว่าแก๊สมันพ่นไปข้างหน้าแล้วนะ เวลาลมแรงๆเนี่ยก็จะติดยากพอสมควรนะอันนี้ลมแรงนี่จะติดยากนะ ต้องกดแรงๆหน่อยหรือไม่ก็ต้องเอานิ้ว ไปดันไว้ข้างหน้าเพื่อให้แก๊สมันกระจายตัวแล้วก็ถึงจุดนะ ประมาณนี้อันนี้ลมแรงก็เลยจุดติดยากปกติที่ผมจุดคือผมเอานิ้วโป้งกดไปก่อนแล้วจุด แล้วมันสามารถจุดได้ด้วยนิ้วโป้ง นะฮะถ้าลมแรงๆเวลาจุดนิ้วโป้งเวลาพลิกมันลม มันพัดก็ดับแล้วนะ อันนี้ฝนตกลมมันแรงนะอันนี้ตามลมมันจะจุดง่ายหน่อยส่วนตัวถ้าใช้นิ้วชี้จุดเนี่ยมันต้องวกมาด้านหน้าเยอะหน่อยนะจุดอย่างนี้ไม่ ก็ติดอยู่นะถ้าจังหวะดีๆแต่ถ้าลมแรงๆเนี่ย ต้องเอานิ้วมาข้างหน้าแล้วเขี่ยโชะอย่างเงี้ย มันถึงจะติดนะเนี่ยอารมณ์ไม่ เนี่ยโอกาสจุดติดมันค่อนข้างยากถ้าลมแรงนะแต่ข้อดีของมันคือตัว แหล่งจ่ายแก๊สของมันเนี่ยอยู่ชิด body เวลาเราจุ่มไปในโบเนี่ยมันจะควบคุมไฟได้ง่ายและไม่ต้องใช้ไฟยาวนะ อันนี้คือ การจุดติดของIM Corona นะจุดติดง่ายมากนะเขี่ยครึ่งหนึ่งก็ติดแล้วนะประมาณนี้เห็นไหม แล้วก็ การจุดของมันค่อนข้างจะนะไม่ค่อนข้างดีกว่าผมให้ว่ามันเป็น ไฟแช็กที่จุดติดง่ายและ smooth นะนุ่มมือคือเจ้าตัวโม่เนี่ยมีความใหญ่ และหนานะต่างจากไฟแช็กแบบว่า เดี๋ยวให้ดูอันนี้ ต่างจากไฟแช็กญี่ปุ่นที่เขาเรียกว่าคาร์ดต่ำลงไปหน่อยนะ แล้วก็คาร์ดจีนต่างๆนะเพื่อนๆให้รู้ไว้เลยนะฮะว่าไฟแช็กจีนหรือไฟแช็กญี่ปุ่นคาร์ดล่างเนี่ยที่มันเป็นฟันเฟืองแบบนี้มันค่อนข้างทรมานนิ้วนะฮะ เวลาเราจับเนี่ย นะ มันจะบาดนิ้ว นะ แล้วก็สีนิ้วเรามากนะครับแล้วก็ฝืดนะเพราะว่าทำไม พื้นที่ในการลาก โม่ขีดไฟเนี่ยมัน diameter มันน้อยและพื้นที่มันน้อยแต่พื้นที่ที่หัวขีดไฟกับไม้ขีดไฟมันเยอะ มันถึงจะต้องใช้แรงจุด พอสมควรแล้วไม่ค่อยมีประกายไฟนะ มันค่อนข้าง เถื่อนอะ <laughs> ไม่มีความเขาเรียก สุนทรียภาพในการจุดนะเนาะประมาณนั้นถ้ามีงบหรือว่าถ้าจะซื้อมือสองถ้าเจอนะรู้ไว้เลยว่าไฟแช็กประมาณนี้จุด ยากติดยากเจ็บนิ้วนะฮะ ต้องกดแรงอ่ะต้องกดแรงนะแต่ก็อย่างว่า พวกนี้ก็ราคาจะตามราคาเนาะผมก็พูดให้ตามราคาแต่เผื่อเป็นข้อมูลให้กับเพื่อนๆได้ทราบกันว่าเวลาจุดเนี่ยมันจะค่อนข้างยากแล้วจะค่อนข้างบาดนิ้ว เนาะ เจ้าตัวนี้จุดง่ายกว่าเยอะเพราะว่าตัวนี้หนา หนา แล้วก็จุดหมุนจุดอะไรมันนุ่มและลื่นไม่ขัดนะหนา ดีมากตัวนี้กับอีกทรงหนึ่งก็คือเป็นดันฮิลคล้ายกันจุดง่ายนะ และอีกประเด็นหนึ่งสำคัญคือตัวสปริงของเจ้า IM Corona เนี่ยมันค่อนข้างมีพื้นที่ ยาวนะครับ พื้นที่การกดถ้ามียาวมีมากนะมีมากอ่ะมีมากพูดง่ายมีมาก มันจะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับเพื่อนๆคือมันจะมีความกดที่สม่ำเสมอนะฮะสม่ำเสมอ มันจะต่างกับเจ้าตัวพวก ไฟแช็กที่มีตัว กดไฟเนี่ยสั้นๆไอ้ตระกูลไฟแช็กที่มันเหลือแค่ครึ่งเดียวจับนิ้วเดียวอะไรเงี้ยสั้นๆแบบนี้แล้ว มันเหลือที่กด สปริงไว้ให้แค่เนี้ย พวกนี้มันจะ ไม่แข็งก็อ่อนง่ายนะมันจะไม่ค่อยให้ตัวสักเท่าไหร่นะไม่ค่อยให้ตัวสักเท่าไหร่ อย่างตัวเนี้ย เนี่ยก็ประมาณเนี้ยใกล้ๆกันนะใกล้ๆกันเพราะว่าฝาเนี่ยมันครอบมาจริงๆมันอยู่ประมาณนี้ มันทำให้ feeling จุดนะนุ่มนะนุ่มสม่ำเสมอนะมันจะต่างกับไฟแช็กที่มีสปริงสั้นๆ ไอ้พวกสปริงสั้นๆน่ะจะปัญหามากนะครับไอ้ดูปองก็เป็นนะแต่ว่า ดูปองเนี่ยเขาใช้ถ่านของเขาแล้วก็ระบบของเขา ถ้าเป็นถ่านของเขาระบบของเขาเลย อันนั้นนุ่มมือ แต่เมื่อไหร่ที่คือคุณใช้ถ่านอื่น มันจะไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะจุดไม่ค่อยติดนะจุดติดยาก นะอันนี้เป็น ไฟแช็กที่จุดง่ายนะแล้วก็มี feeling จุดที่ดีนะนุ่ม นุ่มเบานะอันนี้ที่ผมชอบมากๆเลยนะลมแรงก็จุดติดง่ายนะครับก็ถือว่าเป็นข้อดี อีก number one ของมันเลยจาก ไฟแช็กทุกตัวที่ผมใช้คือจุดติดง่ายนะจุดติดดี แล้วก็ ด้านล่างก็มี tamper มาให้นะครับ แล้วก็มีตัวปิดรูแก๊ส เนาะ ตัวปิดรูแก๊สเนี่ยเป็นจุดที่ดีอีกจุดหนึ่งของไฟแช็กนะผมก็บอกเพื่อนๆเลยว่ามันอาจจะวุ่นวายหน่อยตอนถอดแล้วก็ตอนเติมแก๊สนะฮะแต่ผมบอกไว้เลยว่า เมื่อไหร่ที่มี น็อตหรืออะไรก็ตามมาปิดรูเติมแก๊สเนี่ยมันจะทำให้ผง ไม่ให้ผงหรือว่าฝุ่นอะไรก็ตามเนี่ยลงเข้าไปติดในขอบวาล์วเนาะ เวลาผงหรือว่าขอบสกปรกอะไรเนี่ยฝุ่นเข้าไปลงไปติดในวาล์วเนี่ยเวลาเพื่อนเติมแก๊สเนี่ยเวลาแก๊สดันเข้าไปเนี่ยไอ้ผงพวกนั้นมันก็ดันเข้าไปด้วย มันก็จะไปขัดตัววาล์วแล้วจะทำให้รั่วหรือซึมนะฮะ มีปิดตัวนี้ก็ดีนะแล้วก็ตัว tamper ใช้ดีนะครับ ผมใช้ถนัด ผมชักออกมาปุ๊บแล้วก็บิดเลยนะฮะก็ใช้งานได้เลยนะจิ้มแล้วก็เขี่ยกลับไปแค่นี้เอง เขี่ยเอานิ้วโป้งเขี่ยกลับปุ๊บแล้วก็บิด แล้วจบแล้วนะ เวลาใช้ก็ชักออกมาบิดล็อกใช้งานเสร็จแล้วก็บิดปิดเลยนะ เพราะว่าอย่าให้มันคาออกเผื่อเพื่อนๆทำตกนะ ตกโป๊ะนี่ก็คือเรียบร้อยงอนะฮะทุบก็ไม่ได้แล้วมันเป็นหลอดเล็กๆนะอันนี้ต้องระวังนิดนึงนะ ส่วนอื่นก็ ไม่มีอะไรละตัวเดียวนะมี tamper ให้นะเพื่อนกำไปตัวเดียวกับไป1ตัวก็ถือว่า ใช้ได้ดีเลยนะได้ดีเลยนะก็ถือว่าเป็นไฟแช็กที่ น่าใช้งานส่วนท่านใดที่มีงบนะจะซื้อ 4,000 ปลายๆหรือว่า 6,000 7,000 สั่งเข้ามาเนี่ย ผมว่า คุ้มนะ work นะแต่ว่าเรื่องไฟเนี่ยผมค่อนข้างซีเรียสนิดนึง มันต้องมาโมนะเพราะว่าอันเนี้ยผมโมแล้วไฟมันเล็ก นะมันก็จะถนัดสำหรับผมแหละ ก็คือ คราวนี้สำหรับผมก็ใช้งานสมบูรณ์นะสมบูรณ์เลยนะก็ เอามารีวิวให้กับ เพื่อนๆได้ฟังกันนะฮะแล้วก็ ผมก็ขอย้ำอีกเรื่องหนึ่งนะฮะตัวนี้มันไม่ค่อยมันรั่วมัน set up ได้ เขาเรียกว่าไงเนี่ย set up ยากพอสมควรที่จะให้มันสมบูรณ์แบบนะฮะ แต่ O-ring หรืออะไรก็ตามเนี่ยพอหาเทียบได้ง่ายไม่เหมือนพวก Dunhill พวก Dupont เนาะพวกนั้นน่ะ ชุดพวกนั้นนะ O-ring มันเยอะมันมีหลายตัวซึ่ง O-ring เบอร์ไม่ตรงกันเนี่ยมันก็จะรั่วจะซึมง่ายแต่ตัวเนี้ย O-ring มีหาซื้อแบบมั่วๆใส่ไปให้มันฟิตๆมันก็อยู่แล้วนะฮะแต่จุดที่ต้องระวังคือจุด ตัวยันวาล์วตัวนี้ฮะยางยันวาล์วเนี่ยตัวเนี้ยอันนี้ก็ไม่มีอะไรก็ต้องแต่งเอาให้ดีนะฮะ ตัวนี้ต้องทำให้ดีแล้วก็ตัววาล์วเร่งหรี่ตัวผ้าฝ้ายอุดเจ้าตัว เร่งหรี่ต้องเปลี่ยนใหม่นะต้องเปลี่ยนใหม่แล้วก็ ทำมาแล้วคือจุ่มน้ำเช็คเลยนะแล้วทุกอย่างก็จะจบอ๋ออย่าลืมเอามาล้างก่อนนะฮะก็คือ ให้ช่างเขา test เชื่อใจไม่ได้หรอกเรามา test เองดีกว่านะฮะมันจะได้จบนะว่ามันโอเคไหมไปรับหน้างานจุ่ม test เลยนะก็คือจะจบแล้วก็ผมก็บอกว่า ช่างที่ทำจบมีอยู่นะครับแล้วช่างชุ่ยๆมีอยู่เยอะนะก็เพราะฉะนั้นก็เลือกช่างกันให้ดีแล้วก็สอบถามเพื่อนๆกันว่าช่างคนไหนเนี่ยที่มีฝีมือแล้วก็ทำงานได้ละเอียดก็ไปช่างนั้นละเนาะเพราะว่าตัวเนี้ยเก็บแรงดันได้เยอะสูงนะโอกาสซึมโอกาสรั่วมีได้ง่าย แล้วข้อดีของมันก็คือว่าแก๊สที่เก็บได้เยอะเนี่ยแหละเราสามารถใช้ได้หลายวันนะฮะ เวลาเอาไปต่างจังหวัดดีเวลาไปเมืองนอกดีนะครับเพราะว่าตัวเดียวไปได้ยาวๆนะเพราะว่า มันเก็บได้เยอะได้หลายวันคุ้มๆเลยล่ะ12วันต่ำๆวันละ5โบ6โบจุดไปเถอะ <laughs> นะก็เป็นจุดเด่นของมันนะฮะเพราะฉะนั้นก็ถ้าซื้อมาก็ดูกันให้ดีๆนะครับดูกันให้ดีๆก็น่าจะหมดแล้วเนาะเกี่ยวกับเจ้าตัว IM Corona ตัวนี้นะฮะ ก็ถือว่าเป็นไฟที่ ดีมากเลยนะสำหรับจุดไฟนะแต่ก็ต้องใช้การปรับตัวในการ ลงไฟนิดนึงนะฮะมันไม่ได้ลงตรงๆแบบนี้นะฮะมันจะลงเฉียงๆอย่างนี้นะ ก็มันก็เท่ดีนะแต่ว่ามันจุด marker ไม่มีต้องใช้ความรู้สึกเอานะฮะ ส่วนราคาในไทยที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็อยู่ประมาณสัก 2,000 ต้นๆนะถึง 3,000 ปลายๆนะครับผม ก็แล้วแต่รุ่นเนาะแล้วแต่รุ่นตัวนี้มันก็จะมีหลายรุ่นหน่อย แต่ก่อนเขาบอกว่ารุ่นไอตัวข้างล่างที่มันเป็นขรุขระเนี่ยมันปลอมเนาะ ไม่ปลอมนะฮะ บอกไว้ก่อนว่าไม่ปลอมผมถอดมาเช็คแล้ว อะไหล่ข้างในทั้งหมดเป็นของแท้นะครับก็คืองานดีคมแล้วก็ตัว โอลงโอลิงอะไรเนี่ยเป๊ะนะไม่ใช่งานจีนก๊อปเนาะ ประมาณนั้น ก็น่าจะ ทั้งหมดของมันแล้วล่ะจากไฟแช็กที่ผมใช้นะอ่ะไหนๆก็โมแล้วก็จะมี โคโรนา เนาะโคโรนาตัวนี้ตอนนี้เริ่ม ใช้ประจำแล้วเนาะเป็นรุ่นที่ค่อนข้างใช้ประจำนะต่อไปก็เป็นเจ้าตัวนี้ มารูแมนนะฮะตัวนี้ใช้อยู่กับบ้านนะ ตัวนี้จุดดีนะอันนี้ก็ชอบ ต่อมาก็จะเป็นเจ้าตัว <coughs> ลองนะ ตัวนี้ก็เก็บไฟได้ดีเหมือนกันสไตล์เดียวกับเจ้าตัว <coughs> โคโรนานะ IM Corona แต่ตัวเนี้ยไฟมันจะตรงนะ ไฟมันจะตรง ไฟมันจะพุ่งตรงไปด้านหน้านะเพราะว่าผมตัวนี้ผมโมหัวมาแล้วนะไฟมันก็จะตรงไปข้างหน้า ตัวนี้ก็ใช้งานดีมากนะผมเอาไว้ใช้ที่บ้านเพราะว่ามันไม่มี temper นะครับ มันไม่มี temper ก็ถือว่าใช้ดีเหมือนกันนะฮะแล้วก็ตัวสุดท้าย ที่ผมใช้ก็คือตัวน้ำมันเนาะ น้ำมันนี่ ผมบอกได้เลยว่าจุดอร่อยที่สุดในบรรดาไฟแช็กจุดไปนะเพราะว่าเปลวไฟมันใหญ่แต่ว่ามันก็จะมีข้อเสียพอสมควรคือเราต้องดึงไฟลงไปในโบรนะฮะ ซึ่ง ลมเป็นเรื่อง ค่อนข้างสำคัญนะถ้ามันมีลมเยอะๆมันก็จะจุดไม่ค่อยได้แล้วประเด็นของมันที่มีปัญหาสุดๆเลยคือเติมเต็ม1ทีใช้ได้2วัน <laughs> วันที่3ต้องวัดดวงนะ <laughs> เราต้องเติมแก๊สทุกวันนะอยากอินดี้ก็มาตัวนี้นะฮะแล้ว ผมขอแนะนำด้วยนะ system นี้เป็น system ที่ดีนะไม่เจ็บมือที่จะต้องจุดนะไม่มีความเจ็บมือเพราะว่าเราโยกได้เลยนะโยกปุ๊บเงี้ย ติดเลยนะ แก้วเนี่ยโยกเงี้ยติดได้เลยนะไฟติดแล้วนะ แล้วก็เจ้าระบบเนี้ยมันจะมีถาดนะเขาเรียกโถรองเวลา เทไปที่โบเนี่ยไฟมันไหลลงโบได้ดีดีนะตัวนี้ชอบมากเหมือนกันแต่ว่าพอศึกษาจนเข้าที่เข้าทางแล้วก็ พอละ ก็เป็นความรู้ว่าเรามีน้ำมันและ feeling น้ำมันเป็นยังไงก็นานๆก็มาจุดทีหนึ่งฮะมันมีขีดจำกัดเรื่องแก๊สนะ ก็ณเวลานี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับตัวเก่าๆที่เป็นเหลี่ยมเป็นอะไรพวกนี้ก็ เป็นเก็บไปหมดแล้วนะฮะเพราะว่าในส่วนของพวก Dunhill ที่มันเป็นเหลี่ยมนะพวกนั้นมัน system ข้างในมันค่อนข้างวุ่นวายนะแล้วก็ไม่ค่อย เสถียรสักเท่าไหร่นะก็ set up ยากคือมันเป็นแช็คเก่านะแล้วก็ต่อให้ซื้อใหม่ก็ตาม พวก O-ring อะไรมันก็เก่าก็หาช่างหาทำที่มันเสถียรก็ยากนะก็เลยหรือไม่เป็น ดูป้องก็เช่นกันนะไม่เสถียรที่ใช้มาไม่ work นะก็คือจบช่างจบงานไม่ได้แล้วส่วนตัวผมก็ไม่หาเครื่องมือมาถอดและ set up มันด้วยเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยได้อินกับมันมันหนัก นะมันหนัก นะก็เอาละชอบใครชอบมันชอบผมประมาณนี้เนาะประมาณนี้ใครจะตาม ก็ตามได้นะก็ข้อมูลอย่างที่ว่านะผมชอบแต่คนอื่นจะชอบยังไงไม่รู้ผมชอบผมมีเหตุผลที่มาชี้แจงแล้วก็บอกเพื่อนๆกันเผื่อไว้ว่าเพื่อนๆจะตัดสินใจใช้งานกับไฟแช็กเหล่านี้นะครับส่วนสุดท้ายสุดเลยผมบอกว่า ไฟแช็กที่ดีนะฮะและถูกที่สุดก็คือไฟแช็กเซเว่นที่มันปรับเร่งหรี่ได้นะพลิกข้อมือเอาอันนั้นถูกหายก็ทิ้งนะ ประมาณนั้นแต่ว่าด้วยความที่ว่าผมไม่ค่อย อินกับไฟแช็กแบบนั้นนะฮะเพราะว่ามันติดสวย ติดของมันต้องมีของ ก็ได้หมดแหละก็ได้หมดแหละ จะเชือกเทียนจะเป็นไม้ขีดก็ได้นะ แต่ในตัวผมเองเนี่ยที่ผมต้องเลือกใช้ไฟแช็กแล้วก็หาอะไรที่มันเข้ามือ เพราะว่าผมสูบไปทุกที่นะโดยเฉพาะ outdoor ชอบมากนะ ก็เลยต้องหาอุปกรณ์ที่ค่อนข้าง ให้มันเสถียรนิดนึง แล้วก็ไปผมแพงทุกตัวและลักทุกตัว ไปผมขอบโบไม่ดำขอบโบไม่ไหม้ภายในผนังโบไม่ไหม้ก็เพราะไฟแช็กพวกนี้แหละเป็นตัวช่วยหนึ่งด้วยนะในการจุดมันนะฮะ โอเค วันนี้ก็สมแก่เวลาแล้วหวังว่าข้อมูลที่ผมมาอธิบายมาบอกเพื่อนๆ ให้ได้ดูให้เข้าใจกันน่าจะเป็นประโยชน์กับการเลือกหาซื้อไฟแช็กนะครับ ก็ ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามผลงานนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วพบกับผมใหม่ในโอกาสหน้ากับพิษณุไปเมนทริตี้วันนี้ผมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ